สวัสดีครับ วันนี้น้องแลมโบก็มาแวะที่อีเกียเวสเกตนะครับ นี่น้องๆ น้องแลมโบมาทำหน้ากากฮาโลวีนใช่ไหมครับ ระบายสีอะไรบอกเพื่อนๆด้วย นี่ตรงนี้พี่ๆเขาก็จะมีถาดสีให้นะครับน้องๆ ตรงนี้แล้วก็จุ่มน้ำ
ไม่กระจาย
กระเด็น เบาๆนะครับแลมโบ พอนะครับลูก นี่ดูน้องๆทำเบาๆครับแลมโบใช้นิดจุ่มนิดเดียวแล้วก็ มาระบายสีตรงนี้ครับนี่สีอะไรบอกเพื่อนๆหน่อย
ไม่
เซ็ตครับเซ็ต สีอะไร
สีม่วง
ภาษาอังกฤษพูดว่าอะไร
Apple
สีม่วง purple แต่นั้นมันสีชมพูนะลูก น้องแลมโบจะทาสีอะไรนะนี่สีอะไรครับ นี่แลมโบที่อื่นก็มีนี่ฟันเห็นไหมเห็นฟัน หน้ากากฮาโลวีน น้องแลมโบระบายสีใหญ่เลยนะครับ นี่แม่บุ๋มช่วย น้องแลมโบด้วยช่วยกัน นี่เดี๋ยวให้แม่บุ๋มช่วยน้องแลมโบระบายสีนะครับ
ช่วยนะ เอาสีไหนดี สีม่วงแล้วกัน
สีม่วงโอ้น้องแลมโบระบายสีฟ้าสวยจังเลย นี่
จมูกสีแดงจมูกจมูก
นี่ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
จมูกตรงนี้จมูก
แล้วก็กับสีแดง
ใช่อ่ะทาปากสีแดงให้หน่อยอันนี้ฟันสีดำทาปากสีแดงปากสีแดง อ่ะขอสีแดงนะขอสีแดง
สีแดง
เอาปากอีกรอบหนึ่งปากอีกรอบหนึ่ง สีแดงกับสีส้ม มาตรงนี้ตรงนี้แม่จับ โอ้โหเอาอะไรอีก ครบแล้วนะ
สีฟ้า
สีฟ้าทำอะไร
เขียว สีเขียว สีฟ้า สีม่วง สีดำ สีม่วง
อ่ะพอละ เดี๋ยวแม่ทำความสะอาดให้พี่เขาก่อน แลมโบดูผลงานน้องแลมโบ
นี่ ผลงานนะครับหน้ากากฮาโลวีนของน้องแลมโบ
ผลงานน้องแลมโบอ่ะรอตากแห้งก่อนเลิก
นี่
มา
น้องแลมโบโชว์เพื่อนหน่อย
แลมโบเช็ดหน่อย
นี่
เช็ดอย่างนี้เช็ดพู่กันออก
ก็ทำความสะอาดด้วยนะครับ
ทำความสะอาดด้วยนะ แม่ล้างให้พี่เขาก่อน
โอเค ก็ วันนี้ก็สนุกมากๆเลยนะครับยังไงถ้าเกิด เอ็นดูน้องแลมโบก็แวะกลับมาดูคลิปน้องแลมโบบ่อยๆนะครับน้องแลมโบบ๊ายบายเพื่อนหน่อยเร็วอ้อใส่โชว์เพื่อนบ๊ายบาย